แล้ววินรู้ไหมว่าหนึ่งรูเดือนเท่าไหร่
ราคาซื้อขาย
เท่านี้
เฮ้ย
เท่าไหน
เท่าปีเตอร์
เออรู้เปล่าหนึ่งรูเดือนเท่าไหร่
ดูเดือดวะ
ดูหนอนนะ
มากกว่า200 บาทแน่นอน
ราคาชีวิตปีเตอร์เท่าไหร่ปีเตอร์เท่าไหร่
2 Robux
<laughs> ชีวิตมันก็มีค่าแค่นี้แหละ
ผมว่าไม่ถึง ผมว่าฟรีอะ
เชสเลเยอร์ว่ะเฮียอะไรวะ
ไปล่าตูดดิมิกมา
2 Robux
อ้าวเนี่ยกูไปละเหลือพวกมึงเลยนะอะไรอย่างงี้
เขาเบื่อคุณอ่อนเหรอเบื่อคุณอ่อนเหรอ
เบื่อพวกมึงนี่แหละเบื่อพวกมึงนี่แหละ
ผมขอโทษ <laughs> ขอโทษ
มันแย่มากเลยนะแย่มากเลย
พีเตอร์ผมอยากได้ทอสอะ
ทำไมต้องให้คุณทอดคุณเนี่ย
ทอสใน Breaking Bad อะคนนั้นแหละ
ไอ้สาเพชรปีเตอร์ทองเนี่ย
ตอนเด็กกี้นะ ผมรู้จักแต่อ้อ
ขุดทองเลยขุดทองเลย
โอ้โหนี่คนดังด้วย
ไอ้เหี้ยคือกูกดไปใช่ไหมกูเจอคนญี่ปุ่นเว้ยมันชื่อยูโดเจอาร์เหี้ยต่างอ่ะทีนี้เว้ยเลือดพวกกูมันเหลือ56ใช่ไหมมันล็อกมาแล้วมันก็กดไก่เว้ยมันคิดว่าบ้านกูจะแตกกันตัดบ้านกูเหลือเลือด6กูโดนกูสวนแตกไอ้เหี้ยโคตรโง่อ่ะ
มึงแชร์ replay มาแชร์ replay มาไอ้เหี้ยดูมันจะมีความสุขมากเลยเนี่ยไอ้เหี้ย
เอ้ยนัดจะมาเล่นก็เล่นนะตอนนี้อีเวนต์คอลโลโซมา
ไอ้นอนเล่นเปล่าอีเวนคอลโซอ่ะ
ได้ก็ได้ได้
<laughs> ดีใจจัดประหลัดขิก
สนุกเขาแหละไอ้เหี้ย
ประหลัดขิกว่ะ
มันจะอยากได้ของปลอมอะไรขนาดนั้นไอ้เหี้ย
ปีเตอร์ประหลัดขิกปะ
แล้วไม่ต้องมาด่ากูเลยนะไอ้ เหี้ย
Place to me to arena.
ไอ้กลับมาแล้ว
ชวนเน็กดิเนี่ยตอนเนี้ยไอ้น้อย
เน็กไปไหนมา
อะไร
ก็จะเล่นเนี่ย
คอลโลโซ
ไอ้ซีซีดีดีอีเวนต์เนี่ยเน็กเล่นเปล่าดีดีอีเวนต์เนี่ยเดี๋ยวไปช่วยเล่นไอ้โคลอโซ่ไอ้โคลอโซ่
คอลโลตู
ถ้าไม่ก็ไม่เป็นไรกูแค่ไปช่วยเพื่อนกูเฉยๆ
อูดอีอูอา ลองต่อดิปีเตอร์ลองต่อดิ
เป็นขี้ไหมไอ้เหี้ย
มันบิ่งบิ่ง
ซุปเปอร์ไซยา
มันเป็นตรงไหน
แม่งเบ่งออกมาก้อนแค่นี้เดียวเลย
เพลงมันร้องกันจริง
มันบิ่งบิ่ง
มันไม่แบงแบง
มันบิ่งบิ่งใจไหม
แบ่งปีเตอร์แบ่ง
คุณจะไปเบ่งทำไมปีเตอร์
ไม่ใช่นะ
คุณปวดขี้เหรอ
ขอโทษขอโทษ
โอ้โออย่าลองอนาคตยังอีกยาวไกล
ทำไม
แต่ยาวของคุณแล้วกัน
อ้าวไม่ดูถูกอีก
กูยาวของมิเตอร์ของมิเตอร์
อ้าวรู้ได้ไง
เน็กตีนเน็กตีน
พ่อเอาไง
เยี่ยมแม่งเยี่ยมแม่ง
ให้กูไปช่วยไหมให้กูไปช่วยมึงไหวกันอยู่แล้วไหวกันอยู่แล้วไปช่วยเป็นภาระไปช่วย
ถ้าอยากมาก็มา <laughs> ไม่
กูว่าต้องถามปีเตอร์ปีเตอร์ไปไหมอะ
มันก็แล้วแต่มึงไง
ไปไหน
ไปช่วยดีดีอีเวนต์เขาอะเขาเล่นกันอยู่
อ่ะไปก็ไปไปนึงขอเก็บอุปกรณ์ตกแต่งบ้าน
เน็กเล่นปะดีดีอีเวนต์ดีดีอีเวนต์อะคอลอโซ่หรือจะไม่เล่น
ไม่ยุ่งเลย ขอตีนกระต่ายกัน
เอ้าไม่ตายได้ไงวะ คุณออนเหม็นคุณออนเหม็น
โอ้โหมาดมผมทำไมเนี่ยลามกจัง
กลิ่นมันแรงคุณมันถึงผมเลย ไม่ได้
โอ้ผมขอโทษ
ผมไม่ได้ไปโดนคุณหรอกนะแต่คุณกลิ่นแรงเกิน
เอาไอ้เหี้ยกูโดนเสียบ
โอ้ผมแบบไปไอ้นี่ดิ
เหี้ย
part 2ถ้าเล่นแล้วจะได้อะไร
จริงๆ ไม่ทัน เอาจริงๆว่ากูเล่นให้ถึงช่วงท้ายๆก็ได้ป่ะแล้วแบบเว็บแรกค่อยไปหาแบบไอ้นี่ก็ได้ไม่ยากเลยไม่ยาก
ไม่รู้อ่ะมันจะไม่ได้ตังค์เอานะมันจะไม่ได้
มึงเล่นตั้งแต่แรกดีสุดไว้เชียวสุด
ใช่ไม่หมายถึงว่าแบบหมายถึงว่าถ้ากูอ่ะไม่ได้เก็บเว็บแรกๆเก็บเว็บแรกๆ
มันก็ไม่เป็นไร
มาเดี๋ยวกูช่วยด้วย
สักครู่นะน้องสักครู่นะน้อง
เราจะแบบอะไร ทาเสือไหม
เออต้องใช้สูตรทหารเสือดีสุดแล้วกูอ่ะเพราะว่า
เราเล่นยิงกันดีสุดแล้วเนี่ย แบบ
ยิงกันของมึงนี่คือยังไงแบบเป็นทหารเสือนะ
เออเรายิงกันดีสุดแล้วในทีม
กูแค่บอกว่าถ้าเราอัพบอทดีๆอะบอทมันสู้ไหวอยู่แล้วไม่ใช่เหรอตรงนั้นอ่ะ
ไม่
มันก็มีคนเล่นอยู่ตรงนั้นเหมือนกันไงพูดถึงอะ
โอ้อะไร
เออ
ช่วยกับบอทก็ไหว
เราสามทหารเสือก็เป็นสี่ทหารเสือ
สี่ดาบพีเตอร์ดาบพีเตอร์
ฮ่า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 
เฮ้ยไอ้เก๋เทือน บอกแล้วมันเป็นเกย์สันนะ
เน็กช่วยกูด้วยเน็กช่วยกูด้วย
หมูเด้งด้วย
ตีดาบ
เด้งด้วย
อีกไอ้คนนึง
ตีเล่งตีเล่งกูหลิงอะไรก็ไม่รู้
มันจะแพ้กันเว็บ3ไหมเนี่ยไอ้เหี้ย มันก็ยากอยู่เว็บ3เนี่ย
กูก็โซโล่ได้ไม่โม้หรอก
ไอสัตว์เยติมา
<laughs>
ไอ้เหี้ยตัวปัญหาคือเยติเนี่ยแม่งมาแบบ มาขวางโลกอะ
มันมาทำไมก็ไม่รู้
มาขวางโลกเลย
เออ
โอ้ โอ้เหี้ยได้กูโดนตายอีก
แม่ง
ลองเยติอะเยติมันเก่งนะเว้ย เออ ตายยังวะตายแล้วนะ
ยังไงท่าน
ทีมคงไม่น่าชนะวะ
โอ้ยเหี้ยแม่งเด้อ
อะไร
ใครก็ได้ยิงมันหน่อยดิมันใกล้ตายแล้ว
อะไรเยติ
ไม่ไอ engineer ตายแล้ว
วินกูเริ่มจนแล้วไอ้เหี้ย
ไอ้จน
ใครดูอะไรวะ
กูดูจอห์นนี่โซมาเลียติดคุกอยู่
เรียอะไร
เออ
เลียไข่
ไอ้เหี้ยต้องตายจริง
มึงจะทำอะไรก็ผมจะหัวเราะมึงจะทำอะไรผม
อาจจะได้ซื้อปืนผิดว่ะ เออตลกเข้าไป
ไอ้เหี้ยเอ้ย
ไม่มีอะไรอ่ะ
อือหือ
แล้วไอ้น็อตเล่นอุปกรณ์อะไรน็อต
sniper ไป
ดาบ
ไม่ใช่กูหมายถึงใน Combat Warrior
กระบอง
มึงไม่คิดจะเล่นอาวุธ light หน่อยเหรอ
โอ้โหดาบเล่มไอ้นี่เลยว่ะ
โง่
เฮ้ยอัพไอสัตว์อัปเดตใหม่นี่มึง lag ชิบหายเลย อัปเดตเอาหมอกมาเนี่ยเหี้ย มันมีไหนวะ กูเจอตัวแม่งละ โหร้องเพลงมันเลยมึง อ่ะได้ไอเขียวเบโลนูซอมบี้อ่ะ ตายแล้ววะ ตึงตึงตึงดึง ตึงตึงตึงไอเหี้ยแม่งมันอยู่เลยเด้อ
ตายแล้ว
ยังไอเหี้ยเดี๋ยวมันร้องอยู่เลยเด้อ
ไอ้เหี้ยเอ้ยกูโดนเสียบไอ้สัตว์มัวแต่เล็ง scope อยู่
หมดละอ่ะกูฆ่าให้เลยเนี่ยไอสัตว์เบโลนูเนี่ย ไอเบโลซอมบี้เนี่ยไอ้เหี้ย เอากูร่วง รอบนี้ไม่ดีว่ะแย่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 
Elite Hunter บี้มันถืออาวุธมือปกติได้ด้วยเนี่ย
อ่าเออมันจะสวนมึงอ่ะ
เออกูมีดไปฟันมันอ่ะไอ้โดนไม่เอาท่อตีหัวไอ้สัตว์ เออ Elite Hunter บี้ตายละเดี๋ยว
ยิงไม่โดนอ่ะกูไม่รู้ว่ามันอยู่ไหนแล้วตึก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  เดี๋ยวกูไปชูที่ชุบมาดิ ถ้าเพื่อนกูตายข้างๆมันจะได้ชุบได้ แต่ไม่น่าเอามานะแม่งไม่โคตรไม่ดีหรอก โอเสียมา
ระเบิดมันปาเข้ามาเนี่ยไอ้เหี้ย
เอ้าเฮียกูล่วง โอ้อย่ายิงฉันนะ ว่างนะของถูกไหม
ถังอยู่ไหน
นั่นน่ะสามคันอ่ะสแกนให้ละบาริสต้า
อ๋อฮะ
วาเลนต้าวาเลนต้า
ใครดูคารุโตะ
เออใครดูวะ
เออถ้าจะเล่นอาร์ติกว่าไอ้นี่
เฮ้ยใครก็ได้ยิงไอ้พวกอยู่บนเขาดิไอ้เหี้ยมันเล็งหัวกูอยู่เนี่ย
ไม่เห็นอะ มีด้วยเหรอ
เออมีไอ้เหี้ยมันส่องมาจากข้างบนนะ
อ๋อกูปรับภาพกากลืม
เออ
อะไรอะไร
เออ เออเออเออไอ้เจ็บเจ็บเจ็บ
ข้างล่างไม่ช่วยยิงหน่อยเหรอ มันหันไปยิงโพ sniper เนี่ยไอ้เหี้ย
เซนเตอร์ไม่มองไม่เห็นเนี่ยสัส
รถถัง3 คันอ่ะ สี่เอ้ย5 คันเลยนะ5เยอะยังวะ
กูหาที่ยิงพวก
ไอ้เยติมันอ่ะ
เยติเยติไอ้เหี้ย
เยติอีกแล้ว
เยติอีกแล้ว
เฮ้ยกูได้จุดแล้วกูได้จุดแล้วไอ้เหี้ยจุดกูนี่แบบไอ้เหี้ยไอ้เกียวไอ้บิวสัตว์อะ แทงคนแล้วเด้งขึ้นมาไอ้รีบลุกไอ้สัตว์ มึงจะดูดหิมะไปถึงเมื่อไหร่
โดนโครโซตีหัวตายหมดไอ้เหี้ย
อยู่หน้าบ้านแล้ว
เราน่าจะเป็นไอ้ NPC ที่เดินอยู่นะถ้าเราอยู่ในสงครามจริงๆอ่ะ
นี่มันใกล้ตายแล้วเนี่ยเออ โอเค50ชีวิตกลับมาละ
ใครเข้าไปในคอทำไมคอระเบิดเลย
อันนี้ระเบิดอัตโนมัติ เดี๋ยวไปยิง elite ฮะ
ยิงรถอยู่ตอนเนี้ยไอ้กูเลยบอกว่าไม่
เองสวยเลยเกมส้นตีนเนี่ย
เฮ้ย
แมตช์อัปยศโคตรๆเลย
เลิกเลงกูก่อนฮันเตอร์บี้ไอ้เหี้ย ชุบกูทีถ้าเคยว่าง แล้วมีน้ำใจอยากชุบกู
เออโดน Hunter บียิงตายไอ้เหี้ยมัน elite อะมันเก่งเกิน
เดี๋ยวซื้อ sniper ระเบิด การริวดีไหมพี่
กาลีดีนะเขาว่าเป็น meta อันนั้น ยักษ์ด้านซ้าย 3 ตัว
เอ้าเหี้ยแม่งกระเด็นกระเด็นหลบกูเฉยเลยไอ้สัตว์
เด้อ
ไม่เปิดโล่ด้วยไอ้เหี้ย
อัปเกรดขอบ้างมันไม่ดูอะ
ไปด้วยสหาย เฮ้ยไอพวกยิงอยู่สนใจกูหน่อยเฮ้ยกูตาย
ทันระเบิดไปละ
เฮ้ยเยติมึงจะมาทำไมนักหนาวะไอ้เหี้ย
มันหายากไม่ใช่หลังๆกวนตีนละ
ไม่มา กูระเบิดตัวตายพร้อมมึงเลยไอ้เหี้ย
เครื่องมือช่างอยู่ไหนวะ
ไอ้สร้าง sentry อะนะ
500
เออ
500 mechanical vent อะ
เด้อ
เดี๋ยว
เรียบร้อย
ทุบไม่ได้ทำไมทุบไม่ได้
power สายฟ้า
เอื้อ
เฮ้ยท่านอีลิทไอ้เหี้ย โอ้ยกูจะตาย
เตรียมตัวแทงเตรียมตัวแทง
<clears throat> ไอ้น็อตไปแทงท่านอีลิทก่อน
เออ
ต้องดึงมันออกจากบ้านให้ได้มากที่สุดไอ้เหี้ยไม่งั้นเดี๋ยวโซไอ้สัตว์
เออดึงออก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 
ใครมีมีดอะแทงหน่อยเฮ้ย
แทงแทงแทงเออดึงออกเด็ก
เอ้ยมัน
เฮ้ยแทง
เออ
ไอ้ติดเสามันติดเสาแล้วมันติดเสาแล้ว
เออแทงไว้แทงไว้ เออ ตูมโอเคไออินเฟนบี้ช่วยเราอยู่เยอะ
เอ็นบี
เพราะมันเป็นตัวเดียวที่แบบฆ่าเพื่อนได้เยอะ
เฟลิฟายเอ้ยอันล้อมันจะวิ่งเข้าบ้าน
ทำไมไม่ปล่อยให้มันระเบิดวะเมื่อกี้ เหี้ยตัวระเบิดเต็มเลย
ไอ้เหี้ยระเบิดไฟฟ้า
ปล่อยมันเลยปล่อยมันระเบิดเออ
หน่อยครับ
ชิดหน่อยครับ
ยิงรถใครยิงก็กูยิงเนี่ยไอ้เหี้ยมันจะมีใครคนอื่นยิงไหมกูไม่เห็นใครยิงเลย
ยิงตู่
ระวัง missile ระวัง missile
ไอ้คนพูดเวอร์กูก็ไม่เห็นแม่งยิงรถสักคันไอ้เหี้ยมีแต่กูเลยเป็นคนเก็บให้
รู้ ไอ้กวอสไนไปยิงรถอะไอ้สัตว์
เออ ให้มึงเอา
<laughs>
rocket ยิงน้องไอ้เหี้ย
เต็มตัวรับแรงกระแทก
สกินเชงเกอร์ชัด
ระวังมันมี skin changer
คือโคโลซอลมันทำอะไรวะ
ๆลงระเบิด
มันคอยแบบ
มัน
skill เหมือนนั่งดูเราอยู่แล้วมัน skill ใส่เราเรื่อยๆอ่ะ
เออฟิล
ประมาณนั้นน่ะ ด้านล่างน่าจะ ปล่อยให้มันระเบิดน่าจะดี ไอ้สัตว์ระเบิดไฟฟ้าระเบิดไฟฟ้า ไอ้น็อตตายเพราะระเบิดไฟฟ้าเหี้ย เลย สูงก็เฮียแล้ว
ลองดูแบบ มาพี่ไปดูนี่ก่อนไอ้ skin season pass ก่อน
เล่นบัว
ระวังระเบิด C4 นะ
ดู skin เฉยๆลองดูก่อนว่ามีอะไร
ไหนลองไปดูดิ ดูด้วย
อ่าอ่า อ่า เอ้าเอาเข้าเกมเหรอ
เออ
ตายได้ไงอ่ะ
ไอ้เรื่องไฟฟ้า
เข้าละ
เฮีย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 ระเบิดไฟฟ้า
อ่ะ เออระเบิดไฟฟ้าไอ้เหี้ย ตาย ไอ้เหี้ยมันมาตอนกูเอาดาบเสียบอยู่พอดีด้วยนะไอ้เหี้ย
เฮียซ่า
คอเกือบตาย
ไปด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
โอ้โห ไอ้เหี้ย
ไอ้มันวิ่งไป
อย่างโกงเลยแบ็คเปียดกูแม่ง
เออ
ไหนเรามา สู้กันดิ
ไม่เราไปเล่นไอ้นี่ไหมยิงบอทไหม
เออ
ได้ได้วินเข้ามา
ไม่
รอไม่รอวินเล่นเกมนั้นก่อนก็ได้แล้วเราค่อยรอเอิร์ธก็ได้รอเอิร์ธเล่นดีกว่ารอเอิร์ธมาดีกว่าเดี๋ยวค่อยเล่น
วาง
เราเล่นเรา
ไอ้สไตล์โอ้ยเหี้ย
เคสนี้เสร็จไปเล่น War Thunder เนาะ
โอเค
ลองไอ้นี่แบบ
ไปเล่นพาวเดอร์เราก็ได้โอเวอร์เซียมีไหนวะ
สมัย War Thunder เนาะนัด not
มาเล่นนูสมตัวอยู่
ก็นั่นแหละมันเสร็จแล้วอะ
โอ้เยี่ย
เอ้าเฮ้ยชูชุบหน่อยน้องชุบ หน่อยใครก็ได้ช่วย
เอ้ยช่วยไม่ได้หรอพี่ ผมต้องทำภารกิจ
ให้เขาได้อันนี้ป่ะ
เฮ้ยดันมันมาดันมันมาเดี๋ยวกู
ไอ
มันออก
ดันให้
ได้พวงกุญแจป่ะ
เฮ้ย
ได้ทดได้พวงกุญแจเขาคืนป่ะ
มึงไงวะ
อ้าว
ไม่ได้ดูอ่ะ
ของพี่ได้อะ
เฮ้ย กูไม่รู้กูใช้อะไรแต่ว่าน่าจะระเบิดมั้ง
พี่ได้แบบได้มาแจกมาโอ้น่ารักมากเลย
ฆ่าโอเวอร์เซียตายไปตัว
ลาก่อนทุกคนกูตายแล้ว
ว้าย
ขอให้พวกนายโชคดี
ไอ้เหี้ยกระสุนก็จะหมดอ่ะไอ้เหี้ยโคตรเหี้ยเลยทุกอย่างหมด
เท่าไหร่วะ เท่าไหร่ถึงจะจบวะ
ฆ่าไอ้เหี้ยโอ้โหไอ้เหี้ยนั่นฆ่ายิ่งยากเข้าไปใหญ่ไอ้เหี้ยไอ้เรเวนแนนอ่ะ
ตัวนี้โหดมากเลยนะ
เอาไม่มีแบ็คเบียร์
มีไหมเหรอเนี่ย
นายพลอ่ะมันเป็นท่านนายพลเนี่ย
ที่ใช้ หรือใช้ผมใช้
ไอ้น็อตเนี่ย
ให้เองแค่ดีกว่า
เอาซะ
มีไหนวะ
เลย
ไอ้น็อตตายอย่างไวะไอ้
เออลำวิ
ตายแล้ว
ตัวที่ ชอบเล่นอยู่แล้ว
ไอ้เหี้ยตายอ่ะโอ้เสียข้างบนเยอะเลยอ่ะ
ปกป้องคอเอาไว้ทุกคน เชื่อพวกนายทำได้ พวกมึงโตจังวะไอ้เหี้ย
เอ้ยมัน plant the bomb ด้วยเนี่ย bomb has been planted ไอสัตว์ plant อย่างเยอะด้วยนะมึง อ่า
ไอ้เหี้ยโซชิบหายเลยพวกมึงอ่ะไอ้เหี้ย
อยู่สองตัวตรงนั้นอ่ะ
พวกมึงโซ่เว้ย